ปึ๊ด
นั่งเลยดินั่งตรงๆก่อน เอาไปบ้านนี่แบบ เอามานี่ว่า
อืม
อืมเอานี่ แม่จับมันยกขึ้นนี่
แม่มันทำใจได้ยังพอโหนแต่ให้ยัง เราไม่เอ้ยหายไปนั่งนั่งจังหรอ ยิ้มจัง
เอาลงไป ฮะ
มาขึ้นกล้องจัง
แล้วไปห้อยเนาะ
ตอนนั้นขี้ตาฮักรู้ข้างไหนคนตาแหละ โอ้ ตบมือจ้าตบมือจ้า ตบมือจ้าเท่ากับป้าตบมือจ้าเท่ากับป้าป้าเนี่ยเอาตบ เออเอาตบ เอาตบ เออเออตบมือตาเลยดิ
ตกงานมั้เนี่ย อืมเฮ้ย
อ่ะลองเอายืนให้ฮอนเบิ่งได้สูงแค่ไหนฮอนว่าสูงแค่ไหน
อืม อืมอืม เข้านะกด
พอละอ่ะ
มันก็เข้าเข้าเข้ากันเนี่ย ฮะ ติดท่าแล้ว
เรือหักไหลมานี่นะ
เข้าไปบ่ดา เจ้านะ เฮ้ได
ไหว ไหวไหวไหว
ไกลหลายเอ้ยล่ะ เจ้าลอยไปอะติเออฉะนั้นมันก็หัว
ฮิฮิฮิ
ไปแล้วมาฆ่าไกลไปอะน่ะคนไปอะ
เดี๋ยวพอเจ้าได้จังหวะ ลองหาแก้วน้ำจากที่ตุ๊กก็ได้หรอแก้วน้ำ
คือจ้างเว้ย ยังบอกติดรถติดอย่างไว้ตุ๊บไปเอ้ยไล่ๆ
ยอเอานะวะแต่นะวะ
อ่ามันห้ากว่า
เอาไว้แล้วมึงได้ฮับเนื้อ
ตา
รถก็ไป
ตาน้อย
รถใช้รถมาเนี่ย
อืม
เราผู้เดียวก็ยอได้แล้ว
มาโอ้ย
จุงจุงอะจุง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 
ใช่ไปโรงเรียนนะ
อืมขนมใช้จานหวา ไปโรงเรียนนะ
อย่าก้ม
มักจากก็อันนั้นเป็นหูเป็นนั่น
มักจิ้มก็เอานิ้วชี้ เอาแล้วจะนอนป่านนี้ยังบ่ออกกันไปฮะ
เอาแม่เบียร์น้องว่าบักแตงไล่แตงไล่นะมันไม่เคยเห็นเอาเข้ามากินถึงเขา
อืม
ต้องบอกมาค่ายนี่ว่าดกจังโอ้ย
แต่งไงไหม
แตงจริง
เต็งไทยเต็งนี่นะ
อืม
เพิ่งหวานซักโกระเบิดไหน
เบิด
โอ้ แต่โอ้ก็กินดีจ้าซักโกก็ได้
กินดีบ่เนี่ยโอ้อะ
อ่านะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเห็นร้านกินข้าวกับยายกินไหม
อ๋อกินก๋วยเตี๋ยวไปแล้วนะ
เออไปกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะ กินอันเตียวก่อนมาหน้าแม่ดื่มบอกว่าต้มอยู่ฮะแม่ลืมว่าไปกินแมลงหาเนี่ยว่าแมลงบ่มีห้องมานี่บ่มีอยากกินนะนี่ ไว้ให้ประตูกับลาบกับต้มให้มาเข้าไปประตูมากับประตูกินอ่ะเนี่ยเลิกเรียนนะ
ตุ้งติ้งตู
แนะนำไปกันเดินว่าออกหลายอะไรวะนะ
เออ
จานอยู่ว้าว สไลด์สไลด์นั่นซิ่งมือใหญ่เย้าไป แหล่เล่นอยู่หัวโตเนี่ยหวานก็ฉะนั้นนะ แม่จะนำบอก
ไม่ได้
ขอน้องอีบิดไปห้านะ น้องอีบิดไปห้านะ
เอาไว้แดง
พูดกันเอาให้ให้เว้ย
มื้อนี้เนี่ยเปลืองน้ำแข็งนะมันฮ้อน
อืม
แม็กนึงแล้วไปให้ได้เนาะ จนจะสองโมงครึ่งแล้วก็ยังออกจากบ้านเฮีย สองโมงครึ่งแล้วก็ยังออกจากบ้านเฮียเนาะ
ทำไว้นกไปไปไว้นก
อืม แต่ความเม็ดมือยังไอลิ้น
เออ อ่าจิ้มให้อย่างนั้นเหรอซิ่งอย่างนั้น
ที่อิ่มนะแต่น้ำผู้น้อยเอาลงเลยเนาะ
อืม
มันมากินนมนี่ เก่งต้ากินนมห้าอ่อนนก